สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนมันหมานครับผมกิตติบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ กับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV คลิปนี้แนวทางหวยฮานอยประจำงวดวันที่เจ็ดครับผม วันที่เจ็ดกันยายนสองพันยี่สิบสามครับก็ เมื่อวานหมานกันไปแล้วเนาะ หลุดเจ็ดเอ่อสี่น้อยมาหมดเลยนะครับจากหาน้อยเนาะ ก็เมื่อนี้ก็ให้มันหมานคือเก่าในแม่เนาะนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการหาข้อมูล มาบอกมาคุยในคลิปต่อๆไปครับผม อ่ะ ติดตามได้สองช่องทางครับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับสะดวกช่องทางใดติดตามได้ช่องทางนั้นหรือสามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางครับถือว่าเป็นการสนับสนุนการหาข้อมูลครับผมไปไปเบิ่งข้อมูลมื้อนี้กัน มื้อนี้วันที่เจ็ดครับผม ข้างบนนี้บ่ต้องเบิ่งนะครับหรือสิเบิ่งก็ได้ <laughs> เป็นของ หมู่บ้านครับเป็นของวันที่หกครับส่วนวันที่เจ็ดอยู่ตรงหน้านี้แล้วครับ หมู่บ้านเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับเลขวินเนาะมื้อนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สองงวดติดต่อกันเลยเด้ไอ้หวยเล่านะครับอันนี้ <laughs> บ่เว้าก็บ่ได้เนาะ <laughs> มันเจ็บใจ เลขรูดเลขรูดห้าน้อยนะครับ ไปเข่าเล่าสองงวดติดต่อกันแล้ว งวดที่แล้วก็เอียงเนาะเก่าที่ เก้าแปดเก้าเก้าเนาะงวดที่แล้วรูดวันวันจันทร์น่ะเนาะ รูดเก้าห้าน้อย ไปเขาเล่างวดนี้ก็รูดเจ็ดห้าน้อยไปเขาเล่าอีกนะครับ เล่าผาดแล้วสามงวดแล้ว เอามาต่อที่ห้าน้อย <laughs> บ่จะลงมาเสียดาย เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ตำแหน่งเก่าเลยครับเอาบ่แม่นโอ้ยเจ็ดจังได๋ตอนนี้ เก่าได้ครับพี่น้อง เก้าศูนย์ วิ่งรูดเก้า หรือว่าอยากได้เจ็ดเอาเจ็ดเก้านำก็ได้เด้อพี่น้อง นะ ผู้ใดอยากรูดเจ็ดต่อก็รูดต่อได้ครับเห็นบ่นี่ สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ดเจ็ดห้าโอ้ยเสียดาย หกก็มาเมื่อวานเห็นบ่มีหกอยู่ในสมการ สองตัวเน้นๆครับผม เก้าศูนย์ แล้วก็เก้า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  เก้ายังล่ะ เก้าสองศูนย์สองครับส่วนสามตัวเน้นๆเนาะ ก็เอาเป็น บ่ต้องเอาเป็นดอกมันต้องเป็นจังสี่อยู่แล้ว นะ สามเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้า จริงๆแล้วหมู่บ้านแตกสามตัวเดียวโอ้เสียดายหลายเจ็ดหนึ่งศูนย์นี่ จากเลขวินเนาะ แต่ก็เข้าเจ็ดแปดเนียนๆอยู่ <laughs> โอเคครับ นี่คือแนวทางในมือนี้แต่ว่าถ้าวิธีการนำไปใส่งานก็ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางผมเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละนะครับตัวเน้นเนาะตัวเจาะเนาะ เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าเอ่อศูนย์สองนะครับ สามเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้าเหลือแต่สิเอาไปใช้งานในรูปแบบใดนะครับ นะ สิบนล่างกลับพร้อมก็ได้นะครับอันนี้สิตรงสิตัวหรือสิหกกลับก็ได้นะครับ ก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ครับผมพี่น้อง หรือถ้าเสือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้เนาะก็เอาเลขเก้ากับเลขศูนย์เนี่ยตัวเด่นนะครับเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สิบชุดครับ กลับแล้วสิเหลือสิบหกชุดเพราะว่าเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์นะครับเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าบ่ต้องกลับมีทั้งหมดสี่ชุดที่บ่ต้องกลับมันเหลือสิบหกชุดครับ บนล่างก็สามสิบสองชุด ก็เพิ่มความเป็นไปได้จากตรงนี้ไปอีกนะครับ หรือนะครับ แต่เสื้อมันในเลขรูดเนาะ สิวิ่งก็ได้เด้อยังวิ่งนี่เห็นบ่วันเมื่อวานกาชาดเนาะมาทั้งบนทั้งล่างแหละ แต่ว่าถ้ารูดบนนำ บ่ได้เนาะมันต้องวิ่งบนนี่ต้องวิ่งเพราะมันอยู่หลักร้อยนะครับ ถ้าเป็นแบบเลขหกนี่โอเคอยู่นี่ หกเจ็ดหกหนึ่งนี่หกเก้าหกเก้าเนาะปกติ <laughs> นะ รูดบนรูดล่างครับสามสิบสามสิบแปดชุดครับนะ ก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ หรืออยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับผม วิ่นไปเลยนะครับ จากเลขหาตัวเป็นยี่สิบห้าชุดครับผมวิ่นกลับไปกลับมาเมื่อกี้ผมวิ่นเก้ากับศูนย์แล้วเนาะก็เป็น หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามครับ รวมกับสองตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าชุดบนล่างก็จะเป็นห้าสิบชุด ถามว่า ได้กำไรบ่ได้กำไรครับอาจจะได้หน่อยนะถ้ามันเข่าเนาะ คอยมันเข่ามันได้กำไรแน่นอนแหละครับ <laughs> ยังหมู่ว่านนี่ยังหมู่ว่าน ยี่สิบห้าชุดเขาแค่ เขาแค่น้อยพิเศษ เขาแค่น้อยพิเศษเออน้อยกระชาดนะครับ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งเจ็ดแปดได้ครับหนึ่งศูนย์กับเจ็ดแปดนอกนั้นบ่เขาเด้ ยี่สิบห้าชุดเขาน้อยกระชาดอย่างเดียวเลย นะครับ หรือหาตัวนี่วิ่งไปเลขชุดสามตัวได้ ได้สิบชุดครับแบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หาม แบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หามครับผมหกกับหรือหกสิบชุด หรือสิตรงโตดก็สิเป็นยี่สิบชุดครับผมเนาะ อันนี้ก็แล้วผู้นำไปใส่งานแล้วกันนะครับ กิตติเอามาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ สิใส่งานแบบใดนะสิตามเลขของกิตติหรือบ่ตามอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเด้อขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ครับผมนะ แต่ว่า หน้าที่ของผมคือแบ่งปันแนวทางครับ มันมาสุขทุกคนครับเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ